เธอเผ็ด ตัวเล็กแต่ก็จีดอ่ะ take care วันละนิดอ่ะ สวัสดีครับทุกคนผมติ๊กโดยท่านะและช็อกมาคาเนสหมุครับก็ใช่แล้วนะในวันนี้ผมก็มีมาม่าอามา มาม่าอามาที่ ที่สุดในโลกเฮ้ย
This is not okay.
จะเผ็ดแค่ไหนกันนะโอ้โหน้ำลายไหลรอไม่รอแล้วเนี่ย ไหนลองดูซิ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ยไม่เห็นจะเผ็ดอะไรเลยโอ้โหที่ ใช่ละความเผ็ดมันจะค่อยๆมาครับทุกคนโอ้ยไม่เห็นจะเผ็ดอะไรเลย อะไรวะก็ยังไม่เผ็ดนะครับน้องๆ <laughs> น้ำหมดเป็นหนึ่งขวดข้าเพิ่งหายเผ็ดโอ้โหดีนะไม่ให้มาเยอะให้มาเท่านี้ครับ <laughs> ให้มาเยอะนี่กูตายนะครับผม